สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกับ แฟนๆรายการอีกเช่นเคยฮะ วันนี้เป็นวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2565 คลิปนี้เรามาเปิดกล่องพัสดุที่ลูกค้าส่งเหรียญมาจากทางไกลนะฮะก็ รู้สึกวันนี้เราจะเปิดถ้ามีเวลาพอเราจะเปิดถึง3กล่องเลยนะฮะ3ชิ้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากชิ้นแรกเลยนะฮะเกรงว่าเวลาจะไม่พอในการบันทึกเทปวิดีโอนะฮะ ชิ้นนี้มาจากคุณอะไรเอ่ยครับ
ทองบวน
มาจากคุณทองบวนสมาคม <laughs> จังหวัดศรีสะเกษฮะนี่ก็เป็นลูกค้าที่เคยส่งมาใช่ไหม
ค่ะ
เป็นลูกค้าที่เคยส่งมาก็คือเป็นลูกค้าประจำนะฮะแต่ว่าทางร้านเราก็จะจัดคิวให้นะฮะก็อาจจะไม่ได้มาต่อเนื่องพอดีกับ
ค้าประจำ
เจ้าของเหรียญก็จะมีโอกาสมีเวลาได้ไปสะสมเหรียญหาเหรียญนะฮะแล้วก็ส่งให้ทางช่องของป.ปลานะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณทองบวนสมาคมนั้นส่งเหรียญอะไรมาบ้างนะฮะ อันนี้เป็นหมายเลขบัญชีแต่คงไม่มีรายการสินค้าใช่ไหมเพราะว่าน่าจะตกลงกับน้องแอดมินเรียบร้อยแล้วตอนนี้น้องแอดมินก็นั่งประกบอยู่นะฮะ <laughs> เพราะว่าจะได้รู้ว่ารายการที่ทำกันไว้นั้นตรงหรือเปล่าไม่มีอะไรแล้วในกล่องฮะกล่องแรกจากคุณทองบัวนะฮะขอบคุณมากสำหรับเจ้าของเหรียญนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันเลยฮะ มีเหรียญนอกรอบด้วยใช่ไหม
ใช่
นอกรอบนี่จะไม่ต้องดูแล้วนะฮะ จะได้ไม่ต้องสับสนนะฮะนอกรอบคงไม่ต้องดูแล้วเรามาดูเหรียญหลักๆกันก่อนที่ เจ้าของเหรียญส่งมาให้นะฮะโอเคฮะดูกันฮะ รายการแรกครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นเหรียญ2 บาทปีพ.ศ. 2530 เห็นไหมฮะท่านผู้ชม
2550
โทษทีฮะเป็น2 บาทพ.ศ. 2550 ฮะ เริ่มงานก็เริ่มโมเมเลยฮะ นี่ฮะท่านผู้ชม ยังหาพบเจอได้นะฮะ ยังหาพบเจอได้จำนวนกี่เหรียญครับ
71
71 เหรียญจะต้องให้ออกรายการตรงนี้เลยไหม
นับเลยค่ะเหรียญนับเลย
โอเคนะฮะนี่คือเหรียญ2 บาทปีพ.ศ. 2550 ฮะ5เดี๋ยวเรานับเลยนะหากมีเวลา 10 15 20 25 30 35 40 45ตรงนี้50
อันนี้กองละ10
50เหรียญโอเคฮะ50 60 71เหรียญใช่ไหม
ใช่
โอเคฮะครบตามจำนวนฮะสำหรับเหรียญ2 บาทปีพ.ศ.
2550 ขอบคุณมากครับจากคุณทองบัวนะฮะครบ1รายการนะที่เหลือนี่ก็ สินค้า ต่อมาก็คือ เหรียญอะไรเอ่ยครับ
เหรียญ
อันนี้เป็นเหรียญวาระนะ
วาระ
โอเคฮะ
ทั้งหมด 17ค่ะ17
เท่าไหร่นะฮะ
17
2 4 6 8 10 12 14 16โอเคฮะ17เหรียญฮะสำหรับเหรียญวาระย่อยๆนะฮะเหรียญวาระย่อยๆ ใครดูแล้วต้องการอยากจะซื้อจะขายกับช่องของป.ปลาก็ติดต่อมานะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปเปิดกล่องเหรียญรับสินค้าจากที่รายการแฟนรายการส่งมาให้นะฮะ ต้นเดือนพอดีนะฮะเป็นวันแรกของเดือนพฤษภาคมใช่ไหมวันนี้ โอเคฮะตอนนี้มาดูอันนี้เป็นเหรียญครุฑ มีอยู่กี่เหรียญเอ่ยฮะเหรียญเรือหงส์ฮะ เหรียญเรือหงส์
เรือหงส์ เรือหงส์สี่เหรียญค่ะ
ยุ่งละ 4เหรียญนะโอเคฮะโอเคฮะ4เหรียญ นี่ท่านผู้ชม ใครที่ดูอยู่อยากจะซื้อขายกับช่องของป.ปลาก็ติดต่อมานะฮะอันนี้เป็นปีอะไรเอ่ยครับ
มีปีเขาปนกันมานะคะปี
นับเหรียญเลยดีกว่า
นับเหรียญเลยนะคะ
เวลาจะไม่พอครับ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21เหรียญนะฮะ
ค่ะ
โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปเช็คหลังไมค์อีกทีแล้วกันนะเพราะว่าถ้านับเรานับจำนวนเหรียญก่อนก็พอดูพศคงจะ เชื่อมั่นฮะว่าแฟนๆรายการก็คงจะ ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรเนาะเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องที่2กันเลยนะฮะ เราจะเปิดกล่องที่2กันเลยฮะ ใครที่มีเหรียญแล้วอยากขายให้กับทางช่องของป.ปลาก็ติดตามช่องของป.ปลานะฮะ หลักๆเราก็รับซื้อเหรียญที่ยังพบเจอกันได้ง่ายนะฮะ
ของคุณอะไรไม่รู้
เดี๋ยวเราเปิดกล่องกันเลยนะฮะ
คุณโทน
อันนี้เป็นของคุณโทนใช่ไหมฮะ
คุณธีรพงษ์โคตรสำราญ
คุณธีรพงศ์โคตรสำราญฮะ
เปิด
จากจังหวัดบึงกาฬนะฮะนะครับจากจังหวัดบึงกาฬเดี๋ยวเรามาดูสินค้า รายการที่2ชุดที่2เลยนะฮะโอเคนะฮะในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะฮะในกล่องไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามีอะไรอยู่ในนี้ ตามที่เราตกลงกันไหมนะฮะตามที่ตกลงกันไหม ใครที่อยากขายเหรียญก็ศึกษาทางช่องของป.ปลานะฮะ ว่าช่องของป.ปลารับซื้อเหรียญอะไรประมาณนั้นก็ติดต่อมานะฮะติดต่อมา โอเคตรงนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยอันนี้นอกรอบใช่ไหม
ค่ะนอกรอบ
โอเคนะฮะอันนี้เป็นเหรียญ25สตางค์ปีพศ2เหรียญ50สตางค์ฮะ ปีพศ
34ค่ะ
2534 โอเคนะฮะ1เหรียญ แล้วก็ปีพ.ศ. 2550สำหรับเหรียญ2บาทนะฮะใครมีก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะ
หนึ่งเหรียญ
อันนี้เป็นอะไรเอ่ยครับปีอันนี้นอกรอบไหมเอ่ยนอกรอบนะฮะแล้วก็เป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2534 นะฮะ
หนึ่งเหรียญ
1เหรียญฮะใครดูแล้วก็อยากส่งมาขายถ้ามีฮะก็ติดต่อมานะฮะ แล้วก็เป็น10 บาทหายากติดอันดับปีพ.ศ.
53หนึ่งเหรียญ
2553 โอเคฮะ1เหรียญแล้วก็เป็นเหรียญที่ระลึกอีก1เหรียญนะฮะเป็นวาระย่อยๆวาระต่างๆนะฮะต่อมาฮะนี้อะไรเอ่ยครับนอกรอบใช่ไหม
ค่ะ
นอกรอบเราจะไม่ทำรายการเพราะเป็นรายการนั้นส่งมาให้กับช่องของป.ปลานะฮะเดี๋ยวคนดูจะสับสนฮะเดี๋ยวคนดูจะสับสน เดี๋ยวคนดูจะสับสนว่าป.ปลานั้นประกาศรับซื้อแล้วแต่บางครั้งก็ยังนะแต่มีแฟนรายการนั้นส่งมาให้นะฮะโอเคฮะนี่เป็นเหรียญ คุดเฉียงปีพ.ศ. 2520 ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
1เหรียญใช่ไหม
หนึ่งเหรียญใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็เป็น สภาพค่อนข้างจะเก่านะฮะ เก่าแล้วก็ผุพัง <laughs> ไม่ใช่เก่าธรรมดา
อ๋ออันนี้ลูกค้า นอกรอบให้มา
2 4 6 8 10สำหรับคุดปี17เหรียญ1บาทคุดปี17จำนวน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เหรียญใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคฮะจบไป2กล่อง จบไป2เจ้าแล้วนะฮะต่อมาฮะ ต่อมาแล้วเรามาดูเจ้าที่3นี่ฮะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวดูกันทีเดียวเนาะเดี๋ยวขอเปิดให้จบก่อนนะฮะว่าดู จำนวนเหรียญที่ลูกค้าส่งมาให้สำหรับ เช้าวันที่1พฤษภาคมว่ามีจำนวนประมาณเท่าไหร่เหรียญอะไรกันบ้างประมาณนั้นนะฮะ
แจ่มจันทร์
อันนี้ของคุณแจ่มจันทร์จาก จังหวัดลำพู
ชุมพรค่ะ
จังหวัดชุมพรฮะจังหวัดชุมพร วันนี้ป.ปลาไม่ได้ใส่แว่นฮะเบอร์มองอะไรไม่ค่อยชัดเจนนี่เกิดอะไรขึ้นเอ่ยครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวป.ปลาขอเปิดออกแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ไม่มีอะไรแล้วนะท่านผู้ชมนะไม่มีอะไรแล้วนะฮะขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญทุกคนทุกท่านเลยนะฮะโอเคนะฮะ คุณแจ่มจันทร์นะฮะเดี๋ยวเราเปิดกันดูนิดนึง เปิดกันดูนิดนึงว่ามีอะไรอยู่ในนี้กันบ้างฮะ ใครที่อยากซื้อขายเหรียญกับช่องของป.ปลาก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะให้เข้ามาติดตามชมนะฮะเพราะว่าแต่ละช่องก็อาจจะซื้อขาย เหรียญแต่ละชนิดราคาไม่เหมือนกันฮะอยาก ขายเหรียญให้กับช่องป.ปลาก็ติดตามช่องของป.ปลาฮะ
ขุด
เราเริ่มกันก่อนเลยฮะนี่ฮะท่านผู้ชม พบเจอยังพบเจอกันได้ง่ายอยู่นะเพราะยอดจำนวนการผลิตท่านผู้ชม5 ล้านเหรียญเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเท่านั้นเองนะฮะแต่ยังพบเจออยู่ในระบบได้นะฮะ เห็นไหมท่านผู้ชม
ค่ะ
ได้มา2เหรียญนะฮะ สำหรับเหรียญ10 บาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรกนะฮะ เรารับซื้อใครมีนะฮะเรารับซื้อต่อมาก็เป็นเหรียญ ครุฑ1 บาทปี
17
ครุฑปี 17 1เหรียญนะฮะแล้วก็เป็นครุฑ
มี1 เหรียญ
ผ่าปีพ.ศ.
2 เหรียญ
2525 รูปแบบพระเศียรใหญ่2เหรียญฮะอันนี้เป็นนอกรอบอยู่ใช่ไหม
ค่ะแต่
นอกรอบนะฮะ
ยังหาพบ
โอเคนะขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญเป็นอย่างมากเลยนะฮะ ที่ อุตส่าห์มีน้ำใจหาเหรียญมาให้ทางช่องของป.ปลานะฮะ ท่านผู้ชมฮะนี่ฮะก็คือมีหลายรายการเนาะมีหลายรายการที่ลูกค้าส่งมาวันนี้ รับซื้อกันนะฮะรับซื้อจริงอยู่นะฮะ บางปีพศ บางชนิดราคาที่ช่องป.ปลาประกาศรับซื้อไปก็ลองติดต่อเข้ามานะฮะเป็น10จะเป็น10 บาทนะฮะ เป็น10 บาทหายากติดอันดับฮะอันดับที่1ก็ปีพศ 2531 ปีพศ 2541 ปีพศ 2542 ปีพศ 2543 ปีพศ 2553 ใครมีนะฮะก็ติดต่อมานะฮะหรือว่าจะเป็นเหรียญวาระต่างๆนะฮะวาระต่างๆเป็นวาระต่างๆก็ลองนะฮะลองหามาส่งให้กับ ช่องของป.ปลานะฮะติดตามดูว่าช่องป.ปลานั้นประกาศรับซื้อเหรียญชนิด ราคาเท่าไหร่ปีพศอะไรประมาณนั้นนะฮะ ดีกว่าเราจะนำไปใช้จ่ายโดยที่ ได้มูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญนะฮะอย่างน้อยๆก็มีราคาเกินหน้าเหรียญอย่างน้อยๆก็มีช่องทาง YouTube เนี่ยเปิดรับซื้อ ทำให้เหรียญนั้นมีมูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญนะฮะ โอเคนะฮะ นี่ท่านผู้ชม เหรียญ2 บาทปีพศ 2550 นะฮะ ก็ยังพบเจอกันเรื่อยๆนะฮะที่บอกว่ามียอดจำนวนการผลิตเยอะแต่ถูกเก็บเข้าคืนคลัง อะไรประมาณนั้นแต่ก็เห็นไหมฮะพอมีช่องทาง YouTube ประกาศรับซื้อเนี่ยเหรียญเขาก็จะเผยโฉมออกมาเรื่อยๆเผยตัวออกมาเรื่อยๆนะฮะ ก็ยังถือว่าหาได้อยู่นะฮะอันนี้ก็เป็น เนี่ยเหรียญครุฑนะฮะเหรียญครุฑใครมีก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้นะฮะ พิมพ์ P.PA333 แล้วอีกไลน์หนึ่งก็ 0927928232 สำหรับใครที่ฟัง ป.ปลาไม่ทันก็สามารถรีกลับไปฟังไปดูกันอีกรอบนะฮะจะได้รู้ว่าช่องของป.ปลานั้นรับซื้อเหรียญอะไรฮะคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดวันที่1พฤษภาคมปีพศ 2565 นะฮะก็ลองติดตามนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของป.ปลานะฮะมากไปกว่านั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนฮะจะได้รับการแจ้งเตือนทุกคลิปที่ป.ปลาทำออกไป โอเคฮะคลิปนี้ก็ มาเปิดรับเหรียญที่ลูกค้าส่งมาให้จากต่างจังหวัดนะฮะ ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญทั้ง3ท่านเลยนะฮะ
แอดมิน
โอเคนะฮะคลิปนี้ เราคงจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้สวัสดีครับ